โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยเลยนะครับ ก็มาอยู่กันในรายการ RPKUNGZ นะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าผมกำลังฟาร์ม map ที่มีชื่อว่า One Punch Man Destiny หรือว่า One Punch Man แห่งโชคชะตานั่นเองนะครับผม โดยวันนี้นะครับผมได้ทำการลงทุนนะครับเติมเอ่อเติมซื้อ Infinity Spin นะครับ แล้วก็อ่าอะไรต่างๆมากมายนะครับผมเพื่อที่จะเอาพลังเจ้านี่ครับ นี่เป็นไงเท่ปะ จาก Esper นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวกันแล้วกันนะครับผมอาจจะมีช่องอื่นๆรีวิวกันไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมก็จะมารีวิวในสไตล์ของผมนะครับ โดยตอนนี้ strength ของผมก็อยู่ที่เอ่อสี่แสนเก้าเกือบห้าแสนนะครับผมก็เพิ่งจะเล่นเนาะก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะครับผมแต่ก็ฟาร์มจนถึงเลเวลเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับ skill แรกนะครับเป็นการบินนะครับผมนี่นะบินเร็วด้วยนะอืมประเด็นคือบินเร็วมากนี่ครับผมอุ้ยเดินทางได้สบายนะครับผมไม่ต้องแบบวิ่งหรือแบบพุ่งอะไรให้มากมายนะครับ แค่บินนี้นะครับ แล้วก็มีแสงข้างหลังด้วยเป็นไงโอเคโอเค มาดูกันที่ skill E นะครับผมเป็น skill ลูกอุกกาบาตนะครับผมที่ผมโชว์ไปต้นคลิปนะนี่โป้ง damage ก็เข้าอยู่ที่ประมาณสามพันแปดสิบเจ็ดนะครับผม คือ strength ของมันไม่ค่อยเยอะไง มันก็เลยได้แค่นี้นะครับผมนี่ลองดูอีกทีนะครับ เออ cooldown เร็วด้วยนะ ประเด็นเนี่ย cooldown cooldown เร็วมากเนี่ยโหสามทีแตกนะครับผมเอาเรื่องนะครับผมถือว่าคลาส B เป็นอะไรที่อ่าฟาร์มง่ายมากนี่ประมาณนี้เดี๋ยวดูอ่ะมันต้องสี่ทีเหรอวะอ๋อเมื่อกี้สงสัยน่าจะติดคีมั้งครับโอเคมาดูกันที่ skill R นะครับ skill R ก็จะเป็นเอ่อการดูดศัตรูเข้ามาหานี่ครับแบบนี้เลยครับผมนี่หูโอ้ไออันนี้ไม่รู้เลยนะครับว่า skill ตัวเองแรงขนาดนี้โอเคคือ R skill R ตัวเดียวนะครับ เกือบทำไอ้พวกนี้ตายเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองดูอีกทีนะโอ้โหแรงมากทุกคนโอ้โหกระเด็น <laughs> กระเด็นไปไหนละโอเคมาดูกันที่ skill ต่อไปนะครับเป็น skill C นั่นเองนะครับผมเอออันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมรับ quest Sea King มาทำไมนะครับ เพราะว่าคือฟาร์มเสร็จคือกำลังฟาร์มไงแล้วนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยกูมี Dark Esper แล้วก็คือต้องรีวิวหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีคลิปจะลงนะครับผม <laughs> โอเคมาที่ skill C นะครับเป็น skill แบบเหมือนอะไรเขาเรียกว่าเดี๋ยวผมปิดเอาไว้ก่อนเขาเรียกว่าฟึบอย่างนี้นะครับ คืออะไรอ่ะมันคือแบบเหมือนหลุมดำดูดอ่ะโอ้โห skill เดียวตายเย็ดแค่ motherfucker โคตรสวย โอเค มาดูกันอีกรอบนะครับผม โอเคมาต่อกันที่ skill F นะครับ ก็จะเป็น skill อุกกาบาตนะครับผมปกติ Esper ธรรมดานะครับ มันจะเป็นอุกกาบาตแบบลูกเดียวนะครับ แต่อันนี้คือ Dark Esper มันจะมันจะมาสามลูกเลยนะครับผมก้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วตามด้วย skill C นะครับผมโอเคอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาอ่ารีวิว skill G ต่อเลยแล้วกัน ก็คือการ awake นั่นเองนะครับผมมันเป็นทุกคลาสอยู่แล้วที่แบบ awake นะครับผมโอเคพอเรา awake เสร็จแล้วเนี่ย damage มันก็จะแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็เพิ่มอะไรต่างๆนะครับผมโอเคนี่เดี๋ยวผมจะลองแบบ skill C ใส่ เฮ้ย ไม่โดน ผมจะลอง skill C ใส่ เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งวิ่งตาม skill F ไปก่อนแล้วกัน โอ้โห ปล่อยไม่โดน โอ้ นี่นี่ต้องโดนอันนี้ครับหืม โห แรงมากนะครับผม เนี่ยขนาดโดนครึ่งเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วอะ เดี๋ยวผมต่อยดู ปรับ โอ้ สามพันเก้านะฮะ คีนะ ถ้าคีนะ เดี๋ยวผมลองปิด เอาเวกดู สามพันสามนะครับผม โอเค คีด้วยนะฮะ โอเค สรุปแล้วนะครับ ก็คือเพิ่ม damage นะครับ เอาเวก โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Dark Esper หรือว่าคลาส Dark Esper นะครับผม อ่าทำการฟาร์ม Sea King ให้ดูสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่ามันฟาร์มง่ายแค่ไหนนะครับ โอเค มาดูกัน อ่า เปิดฉากไปด้วยอุกกาบาตครับผม อ่า ป <laughs> ล่อยไม่โดนอีกโอ้นี่เป็นงานไวปะ คือถ้า strength เยอะกว่านี้นี่ก็มีแบบนัดเดียวตายนะครับ ผมว่า โอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งของผมอย่า โอ้โหเฮ้ยมี Dark Esper เหมือนกันเหรอ นี่ง่ายอยู่นะเนี่ย ไม่มีเซิร์ฟวีนะครับว่าจะไปเติมไปเติมซื้อ Infinity Spin นะครับ <laughs> ลืมซื้อเซิร์ฟวีเลย นะครับ ว่าจะ stream แล้วเปิดให้คนเล่นกันหน่อย โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็ทำเวลาไปได้ถือว่าเร็วอยู่นะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยก็น่าจะประมาณก็เร็วอยู่แหละ เพราะว่าผมก็เคยโซโล่นะครับ มันก็เร็วมากอ่าเราก็มีเหมือนกันเพื่อน Dark Esper เป็นไง หัวชมพูกับหัวเขียว ใครทักมาแล้วเนี่ย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเพื่อน เอ่อ ปิดคลิปให้หน่อยดิ <laughs> ปิดคลิปให้หน่อย <laughs> เฮ้ย มีอุกกาบาตมา โอเค ไปละ บ๊ายบาย